ทั้งสองทีมพร้อมเริ่ม ศูนย์ศูนย์ ชัยภูมิได้แต้ม ศูนย์หนึ่ง ชัยภูมิได้แต้ม สารคามได้แต้มเปลี่ยน สารคามได้แต้ม
รอบชิงชนะเลิศในประเภทสี่คนหญิงเป็นการพบกันระหว่างวิทยาเขตชลบุรีและวิทยาเขตชัยภูมิขอต้อนรับผู้ตัดสิน หวานอร่อยอ้อยหวานจากสารดีประเพณีวิ่งควาย
รายชื่อนักกีฬาวิทยาเขตชลบุรีหมายเลขสิบห้าสุกัญญาภาวรัตน์ หมายเลขสิบสามณัชนิชานุนเส หมายเลขสิบสองสิริวัฒน์เหลืองพงศ์ผู้ฝึกสอนอาจารย์วีรชัยแสงสว่าง
สี่สอง
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอาจารย์อภิญญาทองภูและอาจารย์สุรสิทธิ์พรเจริญ
จังหวัดชัยภูมิกำเนิดแม่น้ำชีสดุดีพญาแหล่ผู้กล้า
ชัยภูมิได้แต้ม
ปรางกูเป็นสง่าล้ำค่าพระ
รายชื่อนักกีฬาวิทยาเขตชัยภูมิหมายเลขสิบสองจันทิมาสารคำหมายเลขเจ็ดหทัยชนกเชิงชัยภูมิหมายเลขแปดกัญญารัตน์ขาขันมาลีหมายเลขสามจุรารักษ์กอบทองสุข
สี่ ชัยภูมิได้แต้ม
ผู้เล่นสำรองหมายเลขสี่สอน
ช่วยผู้ฝึก
สี่
อาจารย์ภูมินาถศรีแลและสมโพธกองโพธ
รายชื่อกรรมการผู้ตัดสินผู้ตัดสินอาจารย์ธนากรเด็กพุทธา ผู้ช่วยผู้ตัดสินจ่าสิบเอกวโรธรจอมซ่อ
สารคามห้าหก สารคามเจ็ดห้า ชัยภูมิได้แต้ม ชัยภูมิ เจ็ดเท่า ชัยภูมิได้แต้ม แปดเจ็ด ชัยภูมิได้เจ็ด ดี ชัยภูมิได้แต้มสิบเจ็ด สารคามได้แต้มสิบ อ๋อ ชัยภูมิได้แต้ม แปดสิบสอง สารคามได้แต้ม สารคามได้แต้มสิบสองสิบ ชัยภูมิได้แต้ม สารคามได้แต้มสิบเอ็ดสิบสาม สิบเอ็ดสิบสี่ ชัยภูมิได้แต้ม สิบห้า สารคามสอง สารคามได้แต้มห้าสิบสาม สารคามได้ พร้อม สิบห้าสิบสี่ สารคามได้แต้มสิบห้าเท่า ชัยภูมิได้แต้ม สารคามได้แต้ม
เก้าสิบ
หกเท่า ชัยภูมิได้แต้มเปลี่ยนส่ง สิบหก สารคามได้แต้มเจ็ดเท่า
หกต่อห้า นักกีฬา
ชัยภูมิได้แต้ม
ชัยภูมิได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ชัยภูมิได้แต้ม ชัยภูมิได้แต้ม
เจ็ด
สิบ
สิบสอง
เจ็ดยี่สิบ
เอ๋ และตาข่ายชัยภูมิได้แต้ม
ชัยภูมิได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ดเกมสนามเปลี่ยนแดน